แป๊บนึงกูขอทำสิ่งนั้นก่อน
โยมเคยทำพาเอาไว้ว่าผีมาหลอกไหม เมื่อคืนยังไม่ได้นอนโยมอย่าไปบอกใครนะโมตัสสะอะไรก็แล้วมันยังไม่ออกไปได้โปรดอย่าใส่ข้าวเหนียวร้อนๆเดี๋ยวมือมันพองไว้เพราะบทที่สวดยังจำไม่ได้เลยไม่ได้บอกไป
กูฟังเพลงพาแล้วไอ้เหี้ยโปรโดกู
ตอนบิณฑบาตมีแต่กุ้ยช่ายโยมมีไส้กรอกไหม ถ้าพรที่ให้ยังดูกระจอกไป ลองกลับไปบูชาหลวงพี่เท่งตัวโยมก่อนมา กุฏิของเจ้าอาวาสต้องเดินไปทางนั้นโยมเคยทำบาปอะไรไว้บ้างมีคนเดินตามมาอายุวันนอยังท่องไม่ได้เวลาถือบาตรพระใครฟังเพลงนี้แล้วมันแอบยิ้มนั่นแหละคือบาปกรรม
โปรเหรอไอ้สัตว์ โปรเหรอ โปรเหรอโปรเหรอ มึงโปรเหรอ มึงโปรเหรอ มึงโปรเหรอมึงโปรเหรอ ดักไว้ก่อนเลยเดี๋ยวต้องมีคนบอกแน่ว่ามันโปรยังไงสองคนในแก๊งฟ้าเนี่ยมันโปรนะก็ดูอย่างในภาพเลยมันเป็นแบบว่าแก๊งกันสองคนแล้วมันก็ไล่หวดคนในเซิร์ฟแบบยับยุยี่เลยคือมันยิงคนล้มปุ๊บมันก็สามารถสังหารได้ต่อเนื่องเลยอะแบบว่ามันเป็นโปรอะเออแล้วก็ที่ผมสามารถล่อมันได้เนี่ยเพราะว่ากระสุนมันหมดนะอันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปแค่นั้นแหละ